กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะครับที่ช่องของเซลล์ต้นอีซูซุคนเดิมนะครับผมก็ วันนี้ครับอยู่นอกสถานที่กันหน่อยเพราะว่าที่มาถ่ายคลิปเนี่ยกำลังครับเอารถไปส่งให้เจ้าของรถท่านนี้ซึ่งลูกค้าท่านนี้ครับอยู่จังหวัดตรังแต่ว่าพอดีลูกค้าเนี่ย จะมารับรถก็เลยบินขึ้นเครื่องมาอยู่ที่บ้านที่สารคามก่อนแล้วก็จะขับรถลงใต้หลังจากที่ผมเอาไปส่งวันนี้แล้วต้องบอกว่าคันนี้ พลาดไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าสุดทุกอย่างเขาเรียกอะไรเป็นการแต่งของยุคนี้เลยสำหรับรถคอกนะครับผมคันนี้นะฮะบอกเลยว่า ล้อก็ใช้เลนโซ่ทั้งหมดนะครับแหนบก็ใช้เบอร์ใหญ่สุดแล้วก็ย่อสุดๆด้วยสวยงามมากเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าเจ้าคันนี้นะครับ จะหล่อประมาณไหนแล้วใส่สเต็ปอะไรลงไปบ้างถึงได้ใช้งานบรรทุกได้นะครับไปฮะนี่ครับผมคันนี้นะครับป้ายแดงๆอย่างนี้ สีเทาดำนะครับก็ตอนนี้จอดแวะปั๊มอยู่ นะครับเดี๋ยวเราไปไล่รีวิวกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมว่าเจ้าคันนี้ใส่ชุดแต่งอะไรลงไปบ้าง นี่เป็นไง หล่อไหมครับ สำหรับด้านหน้านะครับคุณผู้ชมไฟหน้าอะไรพวกนี้ยังเหมือนเดิมปกติทุกอย่างแต่คิดว่าถ้าสภาพนี้คงอีกไม่นานเดี๋ยวลูกค้าคงจะเปลี่ยน นะครับ ล้อนะครับล้อหน้าเนี่ยลูกค้าบอกว่าเอาเนื้อเหนียวไว้เลยใช้ล้อแม็กเป็นของเลนโซ่ นะครับเลนโซ่ ดี วัน เอฟ ซี กว้างหน้า เก้าจุดห้า นิ้วแล้วก็ ข้างหน้าเนี่ยใส่เป็นอะแดปเตอร์แปลงหกออกห้านะครับเพื่อให้ยื่นน้อยที่สุดก็ใส่เป็นอะแดปเตอร์ครึ่งนิ้ว นะครับเป็นงานเหล็กครึ่งนิ้วนะครับก็แข็งแรงทนทาน นะครับแล้วก็ยางคันนี้ใช้เป็นยาง เบอร์ สองสี่ห้าทับสี่ห้า ขอบ สิบแปด แล้วก็มี การโหลดหน้าลง นะครับด้วยการแต่งของลูกค้าท่านนี้ก็บอกว่าขอเป็นอะไรที่มันสีพื้นๆน็อตอะไรก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับใส่ฝาครอบเบรกมานิดนึงเป็นสีแดงเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็ถามว่ายื่นไหมสำหรับล้อหน้าก็ยื่นอยู่แล้วนะฮะแน่นอนต่อให้ เป็นแม็กหกรูไม่รอง spacer ก็ยื่นนะครับ มีใส่กระจก half square นะครับนี่ไปไปด้านนู้นดีกว่าด้านนี้มันแคบ นะครับผมมีใส่กระจก half square ด้วย นะครับสำหรับคันนี้เนาะลูกค้าก็สั่งเปลี่ยนก็ อันนี้ที่เราล็อกไว้อย่างนี้ก่อนพอดีตอนขับมาแล้วแบบมันโยกได้ก็เลย ใช้อันนี้แปะมาก่อนนิดนึงแต่ว่าเห็นเขาเห็นเขาบอกว่าถ้ารุ่นนี้กระจกพวกนี้มันต้องใช้กาวหยอดผมก็เลยยังไม่หยอดให้ลูกค้าทำเองนะครับเพราะว่าจะได้เป็นเขาเรียกมุมมองของลูกค้าเพราะเดี๋ยวเราทำไปแล้วเดี๋ยวมันจะแก้ยาก นะครับ ใส่ข้อมือเปิดโครเมียมอย่างที่บอกครับคันนี้นอกจากจะเน้นบรรทุกแล้วเน้นสวยด้วยนะครับคือต้องบอกว่ารถที่เป็นสีเทาดำออกโทนดำๆเข้มๆอย่างเงี้ยแล้วมาเจออุปกรณ์ที่ใส่ไปที่เป็นแบบ ชุบโครเมียมหรือปัดเงาเนี่ยมันจะดูเด่นดูขึ้นมากนะครับ บังโคลนทั้งสี่ล้ออันนี้ถอดออกหมดเรียบร้อยนะครับถอดออกหมดเลยนะครับไม่ได้ใส่นะครับ ช่วงล่างนะครับผมใช้เป็นเพลาลอยของเพลา ลอยโปรตัวใหม่มีเบรก เอ บี เอส ลูกปืนใหญ่ นะที่ทางบริษัทของโปรเขาทำการโฆษณาอยู่ตอนนี้ในเรื่องของเพลาลอยตัวนี้ของเขานะครับ ก็ใช้ตัวใหม่ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับลูกค้าเนี่ยเพื่อต้องการให้มันย่อมากที่สุดดูนะ เนี่ยประมาณสามนิ้วอ่ะคุณผู้ชม เพื่อให้ย่อมากที่สุดนะครับก็เลยใช้เป็นล้อขอบสิบสี่ นะครับใช้เป็นล้อขอบสิบสี่เป็นแม็กบรรทุกเลนโซ่นะครับกว้าง แปดจุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็ใช้ยางเป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะครับเบอร์ยางก็ สองเจ็ดห้า เจ็ดห้า ขอบสิบสี่ นะครับแล้วก็คันนี้อย่างที่บอกไปครับ เป็นสายย่อนะครับก็มีการเจาะรูย้ายหูแหนบนะครับขึ้นข้างบนเพื่อให้การโหลดตัวรถมันต่ำลงมากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวผมให้ดูนะเตี้ยมากๆนะคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะครับ นี่เห็นไหม เตี้ยมากเตี้ยมากเหมือนแบบรถซิ่งเลยอะนะครับเตี้ยมากจริงๆสำหรับคันนี้เนาะ แล้วก็คอกนะครับคันนี้ใช้เป็นคอกเหล็กแซมเลส นะครับ ตัวคอกเนี่ยจะสูงอยู่ประมาณเมตรสามห้าเมตรสี่สิบประมาณนี้ นะครับแป๊บประปาเกลียวน้ำเงินนะครับสำหรับโครงสร้างหลักของท่อนะครับแป๊บประปาเกลียวน้ำเงิน สามทับสี่ นิ้วนะครับ หกพัน มิลลิเมตร ผมก็อ่านตามนะ <laughs> นะครับผมแล้วก็ลวดลายนะครับเสริมแซมเลสเข้าไปนะครับเพื่อให้ความสวยงามที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับตัวคอกเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแป๊บประปาอย่างเดียวบางทีแบบ มันไม่มีช่วงที่เงาเลยมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้ก็คือแบบดูแมทกับล้อหมดนะครับมือโปงมือเปิด นะสวยงามมากนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ แล้วก็ตัวกันตกนะครับสำหรับคอกตัวนี้เมตรสี่สิบนะจะใช้เป็นกันตกสี่ชั้น นะครับทั้งหมดสี่ชั้นแบบนี้นะครับส่วนเพลาลอยอันนี้เดิมๆเราคืนลูกค้าหมดนะครับแล้วก็ ที่หลายๆท่านสงสัยว่า อ่าไอตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวล็อกกรที่มากับตัวชุดคอกเนี่ยมันจะไปโดนไฟท้ายไหมต้องบอกว่าตัวนี้ไม่โดนแล้วนะครับเพราะว่านี่ครับเขามีการเป่าเหล็กดัดเหล็กให้มันยกขึ้นนิดนึงเวลาเราดันลงมาปุ๊บมันจะสุดที่กระบะ liner แบบนี้นะครับก็จะไม่โดน นะครับไฟท้ายยังเป็นไฟแบบเดิมอยู่นะครับผม นะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรแล้วก็คันนี้ดามกระบะมาเรียบร้อยทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ยากนิดนึงเตี้ยมากนี่ดามกระบะทั้งหมดนะครับเก็บงานสีกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ช่วงล่างโช้คไขว้สกีมาครบนะครับสำหรับคันนี้เป็นโช้คบรรทุกแล้วก็นี่ฮะ แหนบครับยี่สิบมิลสี่ตัว นะครับยี่สิบมิลสี่ตัวนะครับแหนบใหญ่แหนบสิบล้อนะครับคุณผู้ชม นะแล้วก็แหนบเดิมสามแผ่นยังอยู่ นะครับผมก็ต้องถามว่านิ่มไหม <laughs> ก็ไม่นิ่มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงยุบตัวของแหนบในเวลาไม่บรรทุกเนี่ยมันมันเหลือน้อยนะครับมันก็อาจจะไม่ได้นิ่มเท่าไหร่นะครับแต่ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบในการแต่งนะครับแต่ว่าถ้าใส่สายย่อแล้วเนี่ยถ้ายังไงชั่วโมงนี้ก็ต้องมาแหนบเบอร์นี้แล้วก็ทรงนี้ครับถึงจะสุด นะครับอีกอย่างหนึ่งคันนี้นะครับลูกค้ามีการเปลี่ยนใส่ท่อ อ่าหน้าเพลานี่ เหมือนรู้เหมือนพี่โมดรู้เลยสตาร์ทได้เลย นะครับมีใส่ท่อหน้าเพลา นะครับแบบนี้ นะครับก็ใส่เป็นของเม้งซังนะครับ คือต้องบอกว่าคันนี้นะครับทำอะไรไปบ้างผมไล่รายการให้ฟังนะ ก็เป็นแม็กเลนโซ่หน้าหลังสี่ล้อ นะครับผมคอกเมตรสี่สิบ เพลาลอยโป เสียงท่อเพราะมากมาไวมากด้วยรอบอะครับเครื่อง สามพัน นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า นี่ ดูดูมุมสวยๆ นะครับก็ต้องบอกว่า คันนี้สวยจริงๆแล้วก็สุดเท่าที่ผมเคยทำมาเพราะปกติส่วนมากอะที่ทำไปจะจะเป็นแบบทรงปกติซะส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยได้ใส่สายย่อแบบนี้ นะเพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสเต็ปที่ลูกค้าเนี่ยอยากได้นะครับแล้วก็เลยสั่งให้ออเดอร์เป็นแบบนี้ ถอย นะครับสวยๆเลยแบบนี้เดี๋ยวให้พี่โมดไปถอยหลังไปถ่ายรูปสักนิดนึง พี่โมดพี่โมดถอยหลังไปตรงนู้นให้ผมดีผมถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวผมให้ดูทรงสวยๆทุกมุมนะคุณผู้ชม สำหรับเครื่อง สามพัน ตัวนี้ครับระบบไฟฟ้าครบนะครับไม่ว่าจะเป็น กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแต่ตอนนี้ปรับไม่ได้แล้วเพราะใส่คาร์ฟสแควร์ไปแล้ว นะครับใส่กระจกคาร์ฟไปแล้วแล้วก็กระจกขึ้นลงยังเป็นไฟฟ้าอยู่นะครับ ส่วนไฟตัดหมอกอะไรพวกนี้ก็ไปใส่เพิ่มเติมที่หลังได้ นะครับนี่เป็นไงสวยไหม นี่สวยๆเลยนะคุณผู้ชม สายย่อ นะครับต้องบอกว่าคันนี้สวยมากก็ ถ้าใครนะครับอยากได้รถแบบนี้ก็ทักมาถามมาคุยกันได้นะครับเซลล์ต้นยินดีให้คำปรึกษานะครับจะเอาทรงปกติทั่วไปที่ทำก็ได้ นะครับแล้วแต่การใช้งานของคุณผู้ชมนะ นะครับเนาะก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวผมต้องเดินทางไปส่งรถลูกค้าต่อเนาะลูกค้าก็จะเอาลงใต้ไปใช้งานโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม